สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐธิดาชูทองนะคะ รหัสนิสิต 66040011 ค่ะ เลขที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาร้องเพลงเตรียมเด็กให้สงบทั้งหมด 33 เพลงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ เพลงแรกนะคะ เพลงกระซิบค่ะ สาม สี่ กระซิบกระซิบ อย่าให้เสียงดัง พึงระวังผู้อื่นปวดหู เด็กๆต้องเกรงใจครู เด็กๆต้องเกรงใจครู คุณหนูหนูอย่าส่งเสียงดัง คุณหนูหนูอย่าส่งเสียงดัง ค่ะ เพลงที่สองนะคะ เพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะ สาม สี่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่มาอีกที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มา ยามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ไปนะคะ เพลงที่สามค่ะ เพลงไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียวค่ะ สาม สี่ ไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียว อร่อยจริงเชียวไข่เจียวไข่ดาว ทุกวันกินไข่ตอนเช้า ทุกวันกินไข่ตอนเช้า ไข่เจียวไข่ดาว ไข่ต้มไข่เจียว
ต่อไปนะคะ เพลงที่สี่ค่ะ เพลงเร็วเข้าสิค่ะ สาม สี่ เร็วเข้าสิ เร็วเข้าสิ นับดีๆ นับให้ดังๆ นกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังๆ นับให้ดีๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เพลงที่ห้านะคะ เพลงเราร่าเริงค่ะ สาม สี่ เราร่าเริง เราแจ่มใส ร้องเพลงไปใจปลื้มเปรมปรีดิ์ แสนชื่นฉ่ำดื่มด่ำในดวงฤดี ฟังดนตรีเย้ายวนฤทัย ลาลาลา ลาลาลา ลา
ลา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  ที่ 6 ค่ะ เพลงถ้าเธอได้ยินค่ะ สามสี่ถ้าเธอได้ยินช่วยเอามือจับหัว ถ้าเธอได้ยินช่วยกระพริบตา ถ้าเธอได้ยินช่วยชูมือขวา ถ้าเธอได้ยินช่วยนั่งตัวตรง กำกำกำ แบแบแบ ตอกตอกตอก ตอกตอกตอก กาลครั้งหนึ่งนานมากาลเวลาที่เนิ่นนาน บอกเล่าเป็นนิทาน ขับขานให้ฟังก่อนนอน เรื่องราชสีห์กับนายพราน เรื่องทหารแม่มดมังกร เก็บดาวมาใส่ใต้หมอน คืนนี้จะนอนฝันดี
ไปนะคะ เพลงที่ 7 ค่ะ เพลงจับตามบอกค่ะ สามสี่เอามือจับหัว เอามือจับไหล่ ยื่นมือออกไป เอามือเข้ามา วางไว้บนตัก น่ารักหนักหนา คุณครูชมว่าหนูน่ารักจัง
ต่อไปนะคะ เพลงที่ 8 ค่ะ เพลงนี่คือบ้านค่ะ สามสี่นี่คือบ้าน นี่คือหลังคา เปิดประตูออกมาเห็นผู้คนมากมาย เดินเข้าไปข้างใน เห็นคนไต่บันได แง้มประตูเข้าไป เห็นคนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ไปนะคะ เพลงที่ 9 ค่ะ เพลงจับให้ถูกค่ะ หูตาจมูก จับให้ถูก จับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก นะคะ เพลงที่ 10 ค่ะ เพลงหนอนค่ะ สามสี่ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่ เจ้าหนอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้าหนอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบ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 
ค่ะเพลงที่ 11 ค่ะ เพลงลูกแมว 5 ตัวค่ะ 3 4 ลูกแมว 5 ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เพื่อนขอให้แบ่งไปเป็นหนึ่งตัว ลูกแมว 5 ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมว 4 ตัว ลูกแมว 4 ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เพื่อนขอให้แบ่งไปเป็นหนึ่งตัว ลูกแมว 4 ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมว 3 ตัว ลูกแมว 3 ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เพื่อนขอให้แบ่งไปเป็นหนึ่งตัว ลูกแมว 3 ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมว 2 ตัว ลูกแมว 2 ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เพื่อนขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมว 2 ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมว 1 ตัว ลูกแมว 1 ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เพื่อนขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมว 1 ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมว 0 ตัว นะคะเพลงที่ 12 ค่ะ เพลงตาดูหูฟังค่ะ 3 4 เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู ต่อไปนะคะ เพลงที่ 13 ค่ะ เพลงนิ้วมือสวัสดีค่ะ 3 4 หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็คือนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย ไปนะคะ เพลงที่ 14 ค่ะ เพลงตบมือแปะแปะค่ะ 3 4 ตบมือแปะแปะ มือวางที่เข่า ตบมือเบาเบา มือวางที่ไหล่ ตบมือไวไว มือวางที่คอ หนูหนูนั่งรอ คุณครูใจดี ไปนะคะ เพลงที่ 15 ค่ะ เพลงหนูชื่ออะไรค่ะ 3 4 ชื่ออะไรหนอหนูช่างน่ารัก ชื่ออะไรหนอหนูช่างแสนดี ชื่ออะไรหนอหน้าตาสวยดี หนูคนนี้หนูชื่ออะไร ต่อไปนะคะ เพลงที่ 16 ค่ะ เพลงไก่น้อยกระต๊ากกระต๊ากค่ะ ไก่น้อยกระต๊ากกระต๊าก นกน้อยอยากกระต๊ากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่จ๊าบต๊ากจ๊าบต๊าก นะคะ เพลงที่ 17 ค่ะ เพลงจับปูดำขยำปูนาค่ะ สาม สี่ จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเออ แล้วเลยนอนเปล ชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ต่อไปนะคะ เป็นเพลงที่ 18 ค่ะ เพลงลิงเจี๊ยกเจี๊ยกค่ะ สาม สี่ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก มันร้องเรียกพวกออกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน ต่อไปนะคะ เพลงที่ 19 ค่ะ เพลงขนมจีบซาลาเปาข้าวต้มมัดค่ะ สาม สี่ ขนมจีบ จีบ จีบ ซาลาเปา เปา เปา ไส้หมูสับ สับ สับ ข้าวต้มมัด มัด มัด ขอให้เด็กน่ารัก จงนั่งตัวตรง ต่อไปนะคะ เพลงที่ 20 ค่ะ เพลงหนึ่งสองมือตีกลองค่ะ สาม สี่ หนึ่ง สอง มือตีกลอง ตะล็อกต๊อกแต๊ก สาม สี่ ดูให้ดี ห้า หก ส่องกระจก เจ็ด แปด ถือปืนแฝดยิงปั้งปั้งปั้ง เก้า 10 กินกล้วยดิบ ปวดท้องร้องโอ๊ย ไปนะคะ เพลงที่ 21 ค่ะ เพลงตบมือตบตักตบไหล่ค่ะ สาม สี่ มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือ มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ค่ะ เป็นเพลงที่ 22 ค่ะ เพลง One Two Three Everything with Me ค่ะ สาม สี่ One two three everything with me I'm so glad you're here today. One two three clap your hand, clap your hand, clap your hand, clap your hand. One two three clap your hand with me. I'm so glad you're here today. One two three roll your arm, roll your arm, roll your arm, roll your arm. One two three roll your arm with me. I'm so glad you're here today. One two three.
23 ค่ะ เพลงบ้านหลังเล็กค่ะ สาม สี่ บ้านหลังเล็กๆ เล็กๆ มีเทวดาองค์เล็กๆ เทวดาองค์เล็กๆ เล็กๆ มีสวนเล็กๆ สวนเล็กๆ เล็กๆ ยังมีต้นไม้เล็กๆ ต้นไม้เล็กๆ เล็กๆ ยังมีรังนกเล็กๆ รังนกเล็กๆ เล็กๆ ยังมีไข่ใบเล็กๆ แล้วไข่ใบเล็กๆ เล็กๆ ค่อยๆ กลายเป็นนกตัวเล็กๆ แล้วนกตัวเล็กๆ เล็กๆ ก็บินจากไป เหลือแต่เทวดาอยู่ในหัวใจของเราทุกคนเลย
ค่ะเพลงที่ 24 ค่ะ เพลงโอ้ทะเลแสนงามค่ะ โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ อยู่ในท้องทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล ไปนะคะ เพลงที่ 25 ค่ะ เพลงสวัสดีค่ะ สาม สี่ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี เพลงที่ 26 ค่ะ เพลงเช้าวันหนึ่งค่ะ สาม สี่ เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น 7 นาฬิกา เธอกระโดดออกมาและบอกว่ารักรักฉันคนเดียว ฉันก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักเธอคนเดียว คนอื่นจะไม่แลเลี้ยวจะไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา ต่อไปนะคะ เพลงที่ 27 ค่ะ เพลงกระต่ายหูยาวค่ะ สาม สี่ กระต่ายหูยาวหูยาวน่ารัก หนูหนูชอบนักเพราะขนมันนิ่ม ตาแดงแวววาวราวกับทับทิม กินผักจนอิ่มแล้วหลับสบาย นะคะ เพลงที่ 28 ค่ะ เพลงนั่งตัวตรงๆค่ะ สาม สี่ นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงเอามือจับแขน เอามือจับขา แล้วเอามือวางที่ตัก แล้วเอามือวางที่ตัก ตั้งใจฟัง ตั้งใจดู
เพลงที่ 29 ค่ะ เพลงนิ้วโป้งอยู่ไหนค่ะ สาม สี่ นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วนางอยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายใจ ไปก่อนนะ สวัสดี นะคะ เพลงที่ 30 ค่ะ เพลงกำมือซ้ายกำมือขวาค่ะ สาม สี่ กำมือซ้ายกำมือขวา ชูขึ้นมาวางตรงนั้นแหละ กำมือซ้ายกำมือขวา ชูขึ้นมาวางตรงนี้แหละ กำมือซ้ายกำมือขวา แบมือมาแล้ววางบนตัก ค่ะ เพลงที่ 31 ค่ะ เพลงเอามือวางที่ตักค่ะ สาม สี่ เอามือวางไว้บนหัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้บนบ่า ช่างสง่าสง่าจริงๆ เอามือวางไว้บนอก ช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ ค่ะ เพลงที่ 32 ค่ะ เพลงหลบฝนค่ะ สาม สี่ ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดชึยฮัดชึยฮัดชึย ฮัดชึยฮัดชึยฮัดชึย ไปนะคะ เพลงสุดท้ายค่ะ เพลงที่ 33 ค่ะ เพลงปรบมือดังๆค่ะ สาม สี่ ปรบมือห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรบให้ดังกว่านี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรบใหม่อีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรบให้ดีกว่าเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรบไปข้างหน้าห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วกลับเข้าที่เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรบไปข้างซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วย้ายไปข้างขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่ายสะโพกไปมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัวเราะฮ่าฮ่าดังดัง ฮ่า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 